โอ้มีอ่อนโลกาแล้วคุณ
โอ้ยกูสิบอกมึงกดไป
กดแล้ว
ว้าย จ้างรายวันคือลกซา
อืม
เออลกซะ
อืม
ลกซาตัวเนาะจ้างรายวันเนาะโอ้ยก็สิลกซาตัวจ้างรายวันเนาะ คันลกกัน ลกเหมาตัวข่อยก็สิลกจังซี่แหละเนาะ นี่ลกเหมาลกเหมาลกเหมา
คันคันจ้างรายวันนี่นั่งเหยียดซ้ายหลก
จ้างรายวันลกจังซี่ ข่อยก็สิลกซาตัวลกรายวันเนาะ
เจ้าต้องเฮ็ดแสดงมันคือ
โอ้
จ้างรายวันนั่งนั่งหลกล้อมหลกแหม
ย ได้กาดำหน้าแล้ว ดีใจดีใจดีใจ ดีใจพี่น้องได้กล้าดำนาแล้ว คนอากา ลงง่ายไง ได้กล้าดำนาแล้วได้กล้าดำนาแล้วโอ้ยดีใจดีใจ ดีใจสิฟ้อนแอะฟ้อนแอนฟ้อนแอะ กดตัวนี้